ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາເດີນທາງມາຈັກຊົ່ວໂມງ?
20 ນາທີ.
ไม่ฮอดชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะพี่น้อง
ໂອ້
<laughs> ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ເຮົາຄືເປັນແບບມັນຈະຄືບ້ານນອກ.
ໂອ້
ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງສາວຈິ๋ວບ້ານນາພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເບິ່ງວ່າສາວຈິ๋ວພາມາໃສ ນ້ອງມາຍ
ສາວຈິ๋ວພາມາຢ່າງ
ເຮົາຊິພາກັນມາຫຍັງພີ່ນ້ອງ ດຽວມາເບິ່ງ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວ ແບບວ່າສະພາບຊຸມເຮົາກໍຄືແບບວ່າ ຮັບໄມ່ໄດ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຊົງຜົມ ຟ້າ
ເອົາລົມກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຜົມນ້ອງຟ້າກໍຈະປ່ຽນສີ.
ໂອ້ ອະນາຄົດຄົນຊິທ່ຽວຫຼາຍຢູ່.
ປ້າ ຜົມຈົນປ່ຽນສີ ແບບວ່າສຸດຍອດເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພວກຢູ່ທາງຫຼັງກໍໄດ້
ໂອ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເວີຍ.
ແບບຢາກໄປແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຜົມໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ຄ່ະ ຈັ່ງເຂົ້າໄປອາຍຄົນ.
ຂັດສີສະຫວີວັນເດີ.
ລອງເບິ່ງບາດນີ້.
ຜູ້ນັ່ງໃນນະບໍ່ເປັນຫຍັງ ຕ້ອງຜູ້ນັ່ງນອກທີ່ຈະຄືເຂົ້າປ່າໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂທລະສັບ
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວຈິ๋ວພາໄປເບິ່ງວ່າຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດສວນແລ້ວ.
ໄດ້ຍິນບໍ່?
ໂທລະສັບ ถามหลังคุณพ่อ คุณพ่อทำไมลูกดกจังเลยเนี่ย <laughs> ປາດ ລູກຫຼາຍແທ້ໆ.
ນ້ຳປະປາຮົ່ວ.
ໂພນ ຍ່າງເປັນສາຍ ທີມດຽວກັນເລີຍນີ້ ຍ່າງເປັນສາຍນີ້.
ຮູ້ສຶກວ່າເຂົ້າກັບສີຢູ່ໄດ໋.
ສີສັນນະ
ສີອັນ
ສີດອກສີແດງ ໃສ່ເສື້ອມາກໍໄດ້.
ປະຕູທາງເຂົ້າ.
ປະຕູທາງເຂົ້າ.
ທ່າຍ່າງແນວນັ້ນເດີ. ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າທາງອອກ
ເຫັນບໍ່? ເອົາ ກັບຫຼັງຫັນ ຖ່າຍຮູບ.
ກັບຫຼັງຫັນ.
ໃສ່ໄດ້ເທົ່າຈິ້ວ
ຖ່າຍໃຫ້.
ໃຊ່ດຸ.
ໄດ້ສ່ວນລົດ. ອັນນີ້ດອກ ເຂົາເອີ້ນດອກຫຍັງເກາະ?
ມັນຄືຫ່ຽວແທ້ລູກ ດອກໄມ້.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນເອົາຄົນມາຊົມບໍ່ຊັ້ນ?
ບໍ່ມີພະນັກງານບໍ່ເນາະ ຫົດນ້ຳ.
ຄືບໍ່ຈ້າງພະນັກງານໄວ້ເນາະ.
ມັນແຫ້ງເບິດແລ້ວ ຫ່ຽວເບິດແລ້ວ.
ຫ່ຽວເບິດແລ້ວເດ້. ປານນັ້ນຄົນມາຊົມບໍ່ຊັ້ນເດ້ນີ້.
ຄັນແມ່ນຢູ່ໃນກຸງເທບນະ ແຫ້ງ
ນີ້ຫົດແລ້ວມັນຊື່ນໆເນາະ ມັນຊື່ນເບິດ.
ແຫ້ງເບິດເລີຍເດ້.
ຖ່າຍເອົາ ຖ່າຍເອົາ.
ໄປຖ່າຍຮູບປະ ຂອງຂວັນຄາເฟ่ ຄອຟຟີ ບາດອດ.
ເດຽວ
ດຽວ
ຂຶ້ນອີກ ຂຶ້ນອີກ.
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเอาน้ำแน่
ใช้สตรอเบอรี่
ลงไปหมดละ
ต้องผ้าเขาแล้วเป็นตะแซ่บ
เดี๋ยว มาเอานี่
<laughs> เอียงเลย
พวกกันนี่
งูมันบ่ได้เนาะจะใส่กล้อง
เอาไปไหนนั่งเอาจะไงเหรอ
ลองดูเฮ็ดไรด่ามึงดู
เอารอดมาจะได้นะ
เป็นแนวนี้เสียบอก
เออบ่อยเออทีนี้
มันอยากชี้ขัน
เอาว่า เดข้อมากขึ้นไดโนเสาร์นี่
คะแนน
เอาได้หลายทางเว้ย เอามา
มันอยากชี้เคินๆจังไดบุเอองามแล้วดาว
เดข้อมากมาดิเห็นขึ้นไดโนเสาร์ดิ
เออเห็นนั่นแหละ ถ่ายมุมสูงไปสีงามนะจิวเนาะ เนาะ ถ่ายอยู่ไส
ใช่ มันกินนี้
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ไปเบิ่งไร่สมปะจิว เอาแม่กระเป๋านั่งนัก สมปลอมปะจิว บ้าโมแม่นมึงบายมึงดู คิดได้ประสบแท้
ก็ว่ายึดตะเกียบคือที่ลูก
เออ
เดี๋ยวอ่ะร้ายแต่
นั่นเนาะ กิน ซื้อสมแน่ ขายแนวไรแม่ค่ะ
เอาแล้วว่าเป็นไหมค่ะ
กิโลละ10 ขีด
กิโลละ10 ขีด ขีดหนึ่งโลหนึ่งก็
ทำไมส้มแม่ค้ามันเบาจัง <laughs> ยัดไส้เหรอ
เอาไกลๆเอาไกลๆ เบิ่งไก่หลายซ้ำเบิ่งคนล่ะ
ก็ตายกู ทุ่งดอกลาเวนเดอร์บ่พี่น้อง ทุ่งดอกไม้นี่พี่น้อง หลังจากเฮาออกไปสวนส้มเฮาก็มาทุ่งดอกไม้นะคะ พี่น้องนี่ ก็จะแบบงามๆสวยๆนะพี่น้องมื้อนี้ เจ้าจิ๋วก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวไกลนะพี่น้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่พามาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปถ่ายต่อถ่ายต่อ อันนี้ดอกเนี้ยก็ ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์พอได้ ม่วงพี่น้องนี่เบิ่ง น้องเจียวไทยพี่น้องเบิ่งนะ ป้าพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เจ้าจิ๋วพาชมสวนรุ่งเรืองแบบ เบิ่งบรรยากาศแบบว่าทั่วสวนเลยพี่น้องมื้อนี้นะ จะบอกว่าสิตื่นเต้นในจังหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเราบ่เคยมา <laughs> มาครั้งแรก สตรอเบอรี่ค่ะ
สตอ
สตรอเบอรี่
สตอ
สตอรี่อะไร
สตอเป่าให้ไพ่วัด
ต้นแป้งดอกยังไง
สะพานเขายังไม่ได้ไปหมองสะพานเนาะ อุ้ยดอกทานตะเวน บ่เป็นทานตะวัน ดอกตะเวน
ดอกตะเวน
เนาะ
ว้าวท่านข้างในได้หักท่านตะเวนดอกท่านตะเวน
โอ้บังดอกทานตะเวนพี่น้อง
ดอกทานตะเวน อุ้ยอุ้ยอาซาจิจับเอาถ่ายนั่นนี่สีงามได้มันสีเหลือง
อ้าว สีเหลือง สวยค่ะคุณแม่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สวยงามมากเลยค่ะ นี่ อันนี้เราจะมาทุ่งดอกทานตะวันนะคะ พี่น้องคะ ก็จะแบบว่างามงามพี่น้องเป็นสีเหลืองอารามสวยงามมากเลย อันนี้เพิ่นก็กำลังสิปลูกอิหยังสักอย่างล่ะพี่น้องนี่กำลังลงดิน
Thank you. เอาบ้าใช่
มีหอดสโนว์วาวตั้งอยู่ตรงนี้
เบิ่งถ่ายเอาคนหล่อก่อน <laughs> ถ่ายเอาตอนเพอก่อนเด้อ
ที่เราชี้ยืนไอ้ต้องการเบ็ด
ถ่ายรูปก็เดี๋ยวนี้นะโอ้ย
มันคือตอนนั้น
ยังอยู่ไร่ทานตะวันอยู่พี่น้องเอ้ยยังพันออกไปไซ
ไป
ปะบัดนี้
แก้วเลย
ไปพี่น้องออกจากทานตะวันบัดนี้เราจะไปไซต่อพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คาเฟ่
มามุมนี่ คาเฟ่
ออกไปเบิ้งโบราณมันมีหยัง น้ำ
ใช่แหละสะพานสีเหลืองอยู่ใส่
โอ้สะพานเอาสะพาน
ไปก่อนเด้อ
เก็บทุกมุม
มา
เดินมา
อาบน้ำเย็น
คาเฟ่ก็มีให้พี่น้องนั่งชิวๆบรรยากาศดีดี
ต่อคิวหลายขนาด
มาเข้าก็อย่าเสียเวลา <laughs> คนหลาย คาเฟ่น่ารักน่ารักนะพี่น้องจ๊ะไปะ ปะอ่ะน้องดาวเดี๋ยวถ่ายไปคุณเลย ถ่ายเลยก็ได้
เดี๋ยวเราไปถ่ายเอากลางหาด
ปะพี่น้อง
ไปจ้า
ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเราจะพาไปซื้อนม
มือมือมือ
เอาบักน้องไทก้ามาแล่นเด้เนาะค่ะมันไกลสันดอก อันนี้ไกลพี่น้องเอ้ยไกลโพด ยันสิไล่จับกันอยู่ยันสิโดดลงอันนี้ก็พอปานนั้น เราก็แบบไปนั่งนอนชิวอยู่นะก็ได้พี่น้องเอ้ย
สะพานนี่ไป
แล้วเราก็สิได้ออกได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันกันจักโมงเลยน้องดาว กี่โมงแล้ว
จะโมงเลย
ยืนถ่ายรูป <laughs> แดดแล้วพี่น้องแดดแห้งๆนี่นะ เขาก็ออกแต่นี้เขาก็ จะไปกินข้าวเนาะพี่น้องกินข้าว กินหมูกระทะแล้วเขาก็จะพากันกลับเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ภาวนาว่าน้ำอย่าพองนะคะ พี่น้องเพราะว่าขามเฮือมานะน้ำพองแห้งขนาดนะพี่น้องเอ้ย สาวจิ๋วกับน้องดาว เพราะว่าคูปองเนาะ เพิ่นแบบว่าเฮาบ่ได้จ่ายเงินพี่น้อง คูปองไปแลก
ไปแลก
บ่แม่นส่วนลด แบบไปแลกเอาเลยนะ
หนึ่งใบมีมูลค่า 30 บาท
ใช่ไหม แล้วเราก็ได้หอบมาเยอะแยะ
เยอะแยะเลยพี่น้อง ได้
โอ้ ตก สิได้พากันออกไปแล้ว
มาหลายคน
มาหลายคนพี่น้อง
ได้หลาย บ่ได้หอบไปให้คุณพ่อเบิ่ง
เต็ม โอเคพี่น้อง สาวจิ๋วก็สิได้อันนั้นให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้สิได้ออกแล้วพี่น้องจ๋า ไล่นะคะพี่น้องค่ะ จังได๋ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายนะคะน้องดาวบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ